ค่ายหนังอารมณ์ดี GTH ขอส่งท้ายปลายปี 55 โดยการเปิดซิงความฮากับละครเวทีสุดซิ่ง ลำซิ่งซิงเกอร์ โดยได้ผู้กำกับมุกปิยกาศที่เคยฝากผลงานจากซิทคอมเนื้อคู่ประตูถัดไป และเนื้อคู่อยากรู้ว่าใคร
ลำซิ่งซิงเกอร์เนี่ยเคยเป็นละครนักศึกษานะคะซึ่งตอนนั้นพี่เก้งแล้วก็พี่ศิลป์ได้ไปดูค่ะแล้วก็รู้สึกประทับใจในความสนุกก็เลยทำให้ลำซิ่งซิงเกอร์ได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ลำซิ่งซิงเกอร์ยังได้นักแสดงนำชั้นแนวหน้าที่การันตีความฮาอย่างเต๋อฉันทวิชช์และโอปอล์ปาณิศรา
แค่ซ้อมเนี่ยผมก็รู้เลยว่าละครเรื่องนี้มันต้องออกมาสนุกแน่นอน
เป็นแนวซึ่งคุณจะไม่เคยดู คุณอยากจะลุกขึ้นมาเต้นในหลายซีน
พร้อมการชิมลางละครเวทีครั้งแรกของแพนเค้กเขมนิจ
เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่รู้สึกว่าท้าทายมากยากมากแล้วก็รับรองว่าเต็มที่แน่นอนค่ะ
เตรียมตัวพบกับละครเวทีที่ขนความสนุกชุดใหญ่มาให้ฮากระจาย dance กระเจิง ลำซิ่งซิงเกอร์ เปิดแสดง 21 ธันวาคมนี้ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ จองบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา